ทุกศาสนา มีคำสอน บอกไว้ทุกตอนให้เป็นคนดี มอบความรัก กับทุกสิ่งที่มี ชีวิตจากการทำดีจะมีแต่สุขใจ ไม่มีหลักคำสอนใด ฝังใจให้ทำร้าย มีแต่ล้อมจิตใจไว้เป็นคนครองธรรม มีรอยยิ้มบอกความงามเมื่อหัวใจไม่มืดดำ ทุกอย่างคิดดีก่อนทำจะนำความสุขเอ่ย ทำนำชีวิต ให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นหมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคน ครองธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมมานั่งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสตูลครับ มาคุยกับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มาคุยกับ บรมครูผู้ที่ให้การบรรยาย เรื่องราวของการดำเนินชีวิตในเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาครับ วันนี้ ประเด็นที่จะคุย อย่าตกใจครับ ก็คือเรื่องชีวิตหลังความตาย มีอะไรมั่งหลังจากที่เราตายไปแล้ว จะได้คุยกัน และข้อสำคัญครับ ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราต้องทำตัวพันผือถึงจะสันติสุขครับเดี๋ยวใจครับท่านผู้ชมครับ ผมนั่งอยู่กับอาจารย์ฟาดิลมาลินีครับผู้เชี่ยวชาญ ในเรื่องของความรู้ทางด้านศาสนาในพื้นที่ของจังหวัดสตูล อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จัวเรื่องน่ากลัว
น่ากลัว
แต่ว่าไอ้คำว่าน่ากลัวก็คือ ไม่
เราจะต้องพบเจอแน่นอน
เราต้องพบเจอทุกคน
ทุกคนครับ
ว่ากันว่าชีวิตหลังความตาย
ครับ
ต้องเจออะไรมั่งครับอาจารย์
ต้องเจออะไรมั่งครับครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอความสันติสุขนะครับจึงประสบแด่ท่าน ผู้ดำเนินรายการนะครับตลอดจนท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน นะครับก็หัวข้อในวันนี้ทาง คนครองธรรมนะครับนั่นก็คือชีวิตหลังความตายที่ทุกคนจะต้องประสบพบเจอแน่นอน
ครับ
นะครับ เป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดแต่เราจะต้องพบเจอ นะครับเพราะ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดำรัสเอาไว้ว่าอัลลซีคอละกัลเมาตะวัลฮยาลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามาลาแท้จริงพระองค์ทรงสร้างความตาย และการมีชีวิตอยู่นั้นเพื่อต้องการที่จะทดสอบ
ครับ
กับสู่เจ้าว่าอามานการกระทำของบุคคลใดที่ถูกต้องที่สุดนะครับแสดงว่าเราตายครั้งเดียวและไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวอีกเลย นะครับฉะนั้น อยากจะเรียนกับพี่น้องว่าเราจะต้องใช้ชีวิตของเราอย่างระมัดระวังที่สุด นะครับต้อง
ไอ้ระมัดระวังที่ว่าระมัดระวังกับความตายหรือว่าพันผือ
ระมัดระวัง ให้ได้รับความปลอดภัยหลังจากที่เรากลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวได้อีกแล้ว
ในวันนั้น
ในวันนั้นนะครับชีวิตหนึ่งพระองค์ให้มาแค่ครั้งเดียว
ครับ
แค่ครั้งเดียวซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องพบอย่างแน่นอนไม่วันหนึ่งกับวันใดบางทีผมอาจจะก่อนหรือพี่น้อง บังบ่าวอาจจะไปก่อนผมอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแสดงว่าชีวิตของเราณวันนี้เราอยู่เสี่ยงกันมาก
ครับ
ถ้าเรียกเป็นภาษาบ้านเราเสี่ยงกันมากเพราะเราไม่รู้นะครับว่าเราจะกลับไปสู่พระองค์ในวันไหน
ครับ
นะครับเพราะตัวอย่างมากมายที่ณวันนี้นะครับที่เขาใต้ให้เราเลยที่เขาใต้ให้เราเห็น
ครับ
ทุกพื้นที่ในสตูลเองนะครับทุกวันเลยผมเองนะครับในฐานะเป็นครูสอนศาสนาเนี่ยจะเดินเยี่ยมพี่น้องเลยก็เดินละหมาดญะนาซะห์แทบจะทุกวันนะครับนั่นบ่งบอกว่าชีวิตหลังความตายนั้นเป็นเรื่องที่จริงและเขาตายให้เราเลยทุกวัน นะครับนั่นคือชีวิตหลังความตาย พี่น้องครับ สิ่งที่แขตัวเราที่สุด นะครับสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดนั่นก็คือเรื่องนี้แหละ นะครับฉะนั้นถามว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับมีไล่ๆตัวอย่างมีไล่ๆประวัติศาสตร์มีไล่ๆเรื่องราวนะครับที่เป็นชีวิตหลังความตาย นะครับ หะดีษหนึ่งขออนุญาตนะครับวจนะของท่านนบี
ครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีบอกว่า กูโบนะครับหรือว่าสุสานเนี่ยจะเรียกหาคนที่มีชีวิตอยู่นี่วันถึง5 ครั้งด้วยกัน นะครับสรรพสิ่งทั้งหลายได้ยินหมดเลยยกเว้นแต่มนุษย์ไม่ได้ยิน พระองค์ไม่ได้ยินนะครับวันหนึ่งถึง5 ครั้งครับบังบ่าว
ครับ
นะครับครั้งที่หนึ่งกูโบจะเรียกกับคนที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ว่า ฉันนี่นะครับฉันคือบ้านที่ ยากจนบ้านที่ยากไร้ที่ฉันไม่มีอะไรเลยฉะนั้นให้ท่านนั้นเตรียมเสบียงมาเร็วๆให้เตรียมเสบียงมาให้พร้อมเร็วๆนะครับ
คำว่าเสบียง
เสบียงนะครับตามหลักการของอัลอิสลามก็คือการกล่าว คำปฏิญาณตน
ครับ
นะครับนั่นก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์นั่นคือเสบียงที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับ <coughs> ฉะนั้นอย่างน้อยๆตามศาสนาของอัลอิสลามนี่อย่างน้อยๆวันหนึ่งเราจะให้ได้สัก70 ครั้งอย่างน้อยๆคำนี้คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างน้อยๆก็คือให้ได้วันหนึ่งสัก70 ครั้งว่าง
เพื่อรำลึก
รำลึกเพื่อเป็นเสบียงให้กับเราหลังจากที่เรากลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนั่นคือครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ที่กูโบเรียกหาคนที่มีชีวิตอยู่ นะครับครั้งที่สองกูโบจะบอกว่าฉันคือบ้านที่ น่าหวาดกลัวบ้านที่น่าขี้ขลาด นะครับฉะนั้นให้ท่านพาสหายพาเพื่อนพารักกันภาษาสตูลว่ามาเร็วๆ พาสหายที่รักสหายที่ซี้ที่สุดมาด้วยในวันนั้น
อ๋อ
เพราะที่นี้เป็นที่ที่หวาดกลัวนะครับที่น่ากลัวที่น่าขี้ขลาดที่สุด นะครับฉะนั้นสหายผมว่ากับสหายที่ดีที่สุดนั้นก็คือการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจะเป็นเพื่อนซี้ของเราที่สุดหลังจากที่เรากลับไปสู่
อ๋อ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมีย
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียครับเพราะสิ่งนี้ไปที่กูโบแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องกลับบ้าน นะครับ สามสิ่งไปนะครับหนึ่งลูกเราเมียเรา และก็ การกระทำของเราที่เป็นสิ่งที่ดีๆติดตัวเราไป นะครับแต่ว่าส่งสิ่งกลับลูกเมียเรากลับ เราอยู่กับการกระทำของเราที่ดีๆเท่านั้นนะครับหลังจากที่เรากลับไปสู่ความเมตตาของพระองค์
ครับ
ครับ
แล้วเราอีเจออะไรมั่ง
เราเจออะไรมั่งนะครับ
คำว่าน่ากลัว
คำว่าน่ากลัวอะไรมั่งนะครับมาสู่คำถามที่สามนะครับครั้งที่สามที่กูบอกว่า สถานที่ของฉันบ้านของฉันเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเต็มไปด้วยอสรพิษเต็มไปด้วยแมลงป่องเต็มไปด้วยตะขาบเต็มไปด้วยสิ่งร้ายทั้งหลายให้ท่านพาวัคซีนพาเซรุ่มพายารักษามาแล้ว
ครับ
มาด้วยนะครับทีนี้เราไม่มีเซรุ่มเราไม่มีวัคซีน
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
แล้วมีอะไร
มีอะไรนะครับฉะนั้นวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับตามศาสนาของอัลอิสลามเราก็คือการบริจาคการช่วยเหลือคนอื่นการเป็นมือบนนะครับจะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดให้กับเขาคนนั้นหลังจากที่เขาไปสู่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ก็คือการสร้างความดี
การสร้างความดีนะครับการเป็นมือบนการให้คนอื่นการช่วยเหลือคนอื่นทั้งหมดถือว่าเป็นการบริจาคทานอันนี้จะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดในการที่จะ ป้องกันตัวของเขาตอนที่เขาอยู่ในกูโบ นั่นคือครั้งที่สามบางว่านะครับที่ว่ากูโบเรียกหาคนที่มีชีวิตอยู่
ครับ
และครั้งที่สี่ นะครับครั้งที่สี่กูโบจะบอกว่า นะครับฉันคือบ้านที่เต็มไปด้วยก้อน หินก้อนกรวดก้อนทรายนอนไม่บายทีนี้ฉะนั้นให้ผ่าเสื้อผ่าซัด
ทำไม ผูกทำไมบอก
ถ้าไม่ฟูกไม่มีโตโต้ไม่มีผ้านวมอะไรเลย นะครับให้พามาด้วย นะครับฉะนั้น
ถึงป้าไปปลือเทนอนนะ
พาไปผือเทนอนอันนี้เป็นกับการเปรียบเลย
อ๋อครับ
นะครับเป็นเหมือนการเปรียบเลยว่าให้พามาด้วยนั่นก็คือ ตามศาสนาอิสลามเทนอนที่สบายที่สุดก็คือคุณงามความดีทั้งหมด นะครับที่เขาได้ทำการช่วยเหลือคนอื่นการอ่านอัลกุรอานการทั้งหมดที่เป็นคุณงามความดีที่เป็นคุณธรรมจริยธรรมนะครับถือว่าเป็นฟูกให้กับเขา
อืม
หลังจากที่เขากลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
นะครับและครั้งสุดท้ายบังเบ้าครับ กูโบจะบอกว่าฉันคือบ้านนะครับที่มืดมนมืดมัว
อืม
นะครับมืดไม่มีไฟฉายไม่มีแสงสว่างเลยให้ท่านพาแสงสว่างมาด้วย ยันแสงสว่างในศาสนาของอัลอิสลามก็คือการละหมาดของเรา นะครับละหมาดจะเป็นแสงสว่างให้กับเรา
ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟ
ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟไม่ใช่แต่ว่าถ้าในโลกนี้นั่นคือเครื่องปั่นไฟคือไฟฉาย ถ้าคนสมัยก่อนคือเกียง โลยาง
เกียง เกียงโลยาง
เกียงโลยางนะครับ
เกียงเจ้าพายุ
ก็ว่าอยู่ <laughs> แต่นะครับในหลังจากที่เรากลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์นั่นก็คือการรักษาละหมาดของเราเพราะละหมาดนี่ถือว่าเป็น อะไรล่ะก็เรียกว่ากุญแจนะครับที่จะไขสวรรค์เลยก็เป็นสิ่งแรกที่เราทรงสอบสวนนะครับก็คือเรื่องละหมาดและเป็นโซ่
คนที่ไม่ทำอะไรเลย
คนที่ไม่ทำอะไรเลยถือว่าเป็นบุคคลที่น่าสงสารและขาดทุนที่สุดเลยนะครับคนเหล่านี้เขาจะไม่มีคุณงามความดีนะครับไปให้กับเขาหลังจากที่กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีอะไรเลยไม่มีแม้กระทั่งเทนอนไม่มีแม้กระทั่งเสบียงสหายเพื่อนซีของเขาไม่มีเลย นะครับ อยู่ในโลกนี้ว่างๆกับถ้าเราขาดเพื่อนยิ่งแล้ววันนี้สังคมน่ารักก็คือการมีเพื่อนฝูงที่ดีๆ นะครับแต่ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเราไม่มี connection เราไม่มีเครือข่ายเลยนี่นะครับถามว่าเรามีประโยชน์อะไรกับสังคม นะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ก็เหมือนที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สร้างอะไรเอาไว้เลย
ครับ
ไม่ได้สร้างเสบียง
ไม่ได้สร้างเสบียงเลย
ไม่ได้สร้างอาหารไม่ได้สร้างเถนอนม้วนมุงเปรียบเทียบ
ม้วนมุงครับเปรียบเทียบกับเปรียบเทียบ
วันนั้น ที่ข้าวกูโบ
ครับ
จะเจออะไร
จะเจออะไรนะครับอันนี้ตาม คัมภีร์อัลกุรอานนะครับตามหะดีษของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถือว่านะครับหะดีษหนึ่งนะครับที่นบีบอกก็คือกูโบของเขานั้นจะคับแคบนี่คือสิ่งหนึ่งเดียวก็พบ นะครับพระองค์จะให้กูโบของเขานั้นคับแคบในขณะเดียวกันคนที่เขาประกอบคุณงามความดีนั้นกูโบของเขาพระองค์จะให้กว้างๆนะครับใกล้สุดโลกตาเลยนะครับเป็นที่สุขสบายของเขาแต่คนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนที่บังบ่าวว่านี่พระองค์จะให้กูโบของเขาคับแคบจนกระทั่งว่าซี่โครงของเขาเนี่ยซ่านเข้าด้วยกัน นะครับ ซึ่งเขาจะมีความทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในกุโบร์และอีกมากมายผมมีหนึ่งตัวอย่างแล้วนะครับที่จะเล่าให้ฟังซึ่งเป็นเหตุการณ์จริงเป็นการกำหนดที่ต้องการที่จะปรากฏให้คนที่มีชีวิตอยู่บังบ่าวได้เห็นว่าชีวิตหลังความตายมีจริงของอันอิสลามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มาเลผมฟังรายการวิทยุกับบังบ่าวเป็นภาษามาลายู นะครับเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปชนเด็กเสียชีวิตนี้เด็กนี้ก็ประมาณเด็กม.5 เลยนะม.4 ม.5 เป็นเด็กผู้ชาย
ครับ
นะครับหลังจากนั้นบังบ่าวครับ ที่มาเลพอชนเสร็จแล้วเขาก็ไม่หนีนะเขาก็หาป้ามาพ่อแม่ของผู้ที่ตาย นะครับพอหาเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าผมนี่แหละเป็นคนที่ชนลูกของท่านเสียชีวิตเขาก็จ่ายค่าทำขวัญถามมายัดให้100,000 บาทเพื่อจัดการเรื่องของมายัด นะครับซึ่ง หลักการของการอิสลามเนี่ยถ้ามีพี่น้องมุสลิมเสียชีวิตเนี่ย นะเราจำเป็นจะต้องทำสี่ประการนะครับหนึ่งก็คือต้องอาบน้ำให้สองต้องห่อสามต้องละหมาดให้และสี่ก็คือจะต้องไปฝัง สี่ประการซึ่งผู้ชายคนที่
ให้เบี้ยเหล็กเดียว
ให้เบี้ยเด็กเดียวนี้นะครับเขาก็ทำทั้งสี่อย่าง ครบทุกประการเขาช่วยอาบน้ำให้เขาช่วยห่อนะครับและก็ช่วย นำไปละหมาดและสุดท้ายเขาก็ไปฝังในกูโบ นะครับในกูโบ ในขณะที่ฝังในกูโบเขาเป็นคนที่ลงไปรับมาญาตนะครับไปรับมาญาตในหลุม
ในหลุม
แล้วก็คนข้างบนก็พอส่งมาญาตเสร็จนะครับส่งศพเสร็จก็คนข้างบนก็โกยดินลงมากลบ นะครับในขณะเดียวกันพอใช้ประมาณสัก15 นาทีได้กลบเสร็จหมดเลยบังบ่าวครับ กลบเสร็จหมดเลยนะครับ ก็ขออนุญาตลบบานรถที่ก็โยไม่ไกลนะครับ พอทำท้ายเปิดรถปรากฏว่ากุญแจนะครับกุญแจของเขาที่อยู่ที่
ที่เอว
เอวนี่มันหล่นตอนนี้เขาไม่รู้ตัวเลย นะครับก็ว่าทำหรือที่เพราะกุญแจมันทั้งพวงเลยนะครับกุญแจบ้านกุญแจรถกุญแจทั้งหมด โยที่เอวของเขาทั้งหมดทั้งพวงนั้นทั้งหมดเลย นะครับก็ขออนุญาตพ่อแม่ว่าวันเผือก็ต้องขุด
อ๋อ
เพื่อเอากุญแจ
อืม
ก็พ่อแม่ก็อนุญาตนะครับเราไม่รู้ทำหรือแล้ว นะครับก็พอขุดลงไปตักเดช จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนที่เป็นอยู่ได้เห็น มายัดจากเมื่อกี้ที่ว่านอน
นิ่งนอนนิ่ง
นิ่งแล้วก็ ผ้าห่อตัวสีขาวตอนนี้ผ้าห่อตัวไม่มี นะครับนั่นประมาณ20 นาทีนะครับ ผ้าห่อตัวไม่มีนะครับแล้วก็มายัดจากที่นอนตะแคงนั้นตอนนี้นอนคว่ำและข้างหลังนี่มีรอยทุบตีเต็มหมดเลย นะครับนะพ่อแม่เห็นก็ร้องห่มร้องไห้ นะครับว่าอิสลามของเขานี่ไม่เคยได้ทำคุณงามความดีอะไรเลย นะครับ
เป็นบทพิสูจน์
เป็นบทพิสูจน์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงที่มาเลเซียใกล้ๆบ้านเรานะครับใกล้ๆบ้านเรา
กำลังอีแรงว่าเนี่ยถ้าเกิดเราไม่อยากเจอเหตุการณ์พันนั้น
นะ ครับ
เราต้องทำตัว
เราต้องทำตัวอย่างไรนะครับก็เราต้องรับไปสู่เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับซึ่งรายการคนครองธรรมนี้ถือว่าเป็นรายการที่สามารถสะกิดนะครับหัวใจของพี่น้องให้ไปสู่ในหนทางของคุณงามความดี
ครับ
นะครับทางบ่าวถามว่าทำอย่างไรให้เรามีความสุข นะครับในขณะที่เราอยู่ดุนยาแล้วก็ไปสู่โลกหน้า นะครับมันมีโองการหนึ่งนะครับที่พระองค์บอกว่ามันอามิลาซอลิฮามินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุนฟะลานุฮิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์ขออนุญาตที่จะยกพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
นะครับพระองค์บอกว่าใครก็ตามที่เขาได้ปฏิบัติคุณงามความดี นะครับมินซะกะรินเอาอุนซาไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง พระองค์คลุมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ ฟะลานุฮิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์พระองค์จะให้เขานั้นมีการดำรงชีวิตที่ดีนี่พระองค์ยืนยันพระองค์การันตีเลย ว่าดังนั้นเราจะให้บุคคลเด็กเดียวนี้ มีการดำรงชีวิตที่ดีมีความสุขทางดุนยาและอาคิเราะห์นี่พระองค์ยืนยัน นะครับแสดงว่าการที่จะไปสู่ตรงนู้นได้จะต้องประกอบคุณงามความดีในทุกๆเรื่องครับทั้งหมดเลยนะทุกองค์คาพยพของเราทั้งหมดจะต้องอยู่ในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้และก็ ห่างไกลในสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม
แสดงว่า ทุกข้อที่ ท่านได้ ฝากเอาไว้คุยเอาไว้คือในความหมายก็คือท่านนบี ที่ได้สั่งสอนเรามาในเรื่องของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน
ท่าน อัลกุรอานนี่คือแบบเลยครับนี่ครับนี่หลักการอิสลามคือจริงๆแล้วคือสองหลักนี้เลยครับหนึ่งก็คือคัมภีร์อัลกุรอานสองก็คือวจนะของท่านศาสดา
เป็นแบบเลย
นะครับถ้าเราตามสองอย่างนี้และอินชาอัลลอฮ์เราจะไม่หลงทางเรามีแบบอยู่แล้ววันนี้ เรามีแบบเรามีโมเดลเรามี เขาเรียกว่ากรอบการเดินอยู่แล้วนะครับวันนี้นั้นแต่ณวันนี้เราเพียงแต่เราไม่ได้เดินตามกรอบที่พระองค์ที่ท่านศาสดาได้วางเอาไว้นะครับเราไปเดินอีกช่องหนึ่งนะครับจะทำให้เรานั้นไม่ประสบความสำเร็จ
กรอบการเดิน การเดินทางของมนุษย์
นะครับ
ในวันนี้
ครับ
เพื่อก้าวไปในสู่ โลก อาคิเราะห์
โลกแห่งความตายครับ
โลกแห่งความตาย สุดท้ายคือในความหมายไอ้โลกแห่งความตาย
ครับ
ที่ถามว่าเหล็กเดียวนี่เจออะไรมั่ง
ครับ
อยากให้ขยายความต่อไปจากหลุมฝังศพครับ
จากเรื่องฝังศพก็ จริงๆแล้วนะครับก่อนหลังจากที่เรากลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีอีก จริงๆโลกนี้มันมีนะครับหนึ่งก็คือโลกในท้องมารดา นะครับหลังจากท้องมารดาเสร็จแล้วก็มาอยู่ในโลกดุนยาโลกนี้นะครับโลกใบนี้และหลังจากนั้นก็ไปสู่อาลัมบารซักก็คือกูโบ
กูโบ
นะครับหลังจากกูโบเสร็จแล้วก็ไปสู่โลกของปาดังมาชาติในท้องมาชาตินะครับและหลังจากนั้นก็ไปสู่สะพานซีโรด สะพานซีโรดเสร็จก็ไปสู่อาคิเราะห์ในวันที่พระองค์ทรงสอบสวนนะครับนั่นคือ ขั้นตอนในการที่เราจะไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง ถามว่าการที่เรามาอยู่ในโลกนี้เขาเรียกเป็นบททดสอบหรอกเหมือนกับเรามาทำข้อสอบกับองค์เบ้า
แค่สั้นๆ
แค่สั้นๆกับทดสอบเพื่ออะไรล่ะ
จี
สุภาษิตจึงบอกว่าปั้นดินให้เป็นดาว เรานี่มาจากดินเลยทำให้เป็นไปสู่ดาวให้ได้ นะครับเมื่อสโลแกนนั้นคำว่าซุปเปอร์สตาร์คือดารา นะครับฉะนั้นซุปเปอร์สตาร์ของพระองค์ก็คือคนที่สามารถทำตัวเองจากดินให้สู่ดาวให้ได้นั่นก็คือสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่การที่เราจะไปสู่ดาวนั้นได้นั้นเราจะต้องผ่านบททดสอบมากมาย นะครับเมื่อเราจะไป หาทองคำบนเขานี้มันจะต้องผ่านอะไรที่มากมาย นะครับถ้าเราเรียนในหนังนะครับเวลาเขาขึ้นไปหาทองหาเพชรหาพลอยในบนเขาเนี่ยเราจะต้องผ่านอุปสรรคมากมายเลย นะครับถ้าเราสามารถ อดทน โซบาเหมือนว่าหวานั้นนะครับเราสามารถผ่านบททดสอบนั้นได้เราก็ได้รับความสำเร็จนั่นก็คือรางวัลที่อยู่ข้างหน้าของเรา
คำว่ารางวัลที่อยู่ข้างหน้าก็คือวันอาคิเราะห์
วันอาคิเราะห์
วันนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคือ ถ้าหากว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่ประกอบคุณงามความดีมากนะครับความสุขสบายก็จะประสบกับเขาแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเขาไม่ได้มีเสบียงอะไรเลยเนี่ย นะครับเขาจะตามหะดีษของท่านนบีบอกว่าเขาจะประสบกับความทุกข์ยาก นะครับเขาจะประสบกับความกระหายหะดีษหนึ่งบอกว่าเขาจะประสบกับความกระหายน้ำถึงแม้ว่าจะเอาน้ำมาทางทะเลให้เขาดื่มเขาก็ไม่กระหายน้ำนั้นนะครับนั่นคือแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับคนที่เขาไม่ได้ประกอบคุณงามความดีเขาไม่ได้อยู่ในครรลองของธรรมของเรื่องศาสนา นะครับความสุขสบายจะไม่ประสบกับแก่เขาและเขาจะเป็นบุคคลที่ขาดทุนและบุคคลที่เสียใจที่สุดและไม่สามารถแก้ตัวได้อีกแล้วบังบ้านี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาคบคิดอยู่ตลอดเวลานะครับโอกาสแค่ครั้งเดียว นะครับ
คือชีวิตนี้
ชีวิตนี้ครั้งเดียวครับ
ที่ยังมีลมหายใจ
ยังมีลมหายใจนะครับฉะนั้นเราจะต้องอะไรล่ะ กระตุ้นบอกเตือนพูดคุยสร้างความเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วชีวิตเรื่องความจริงมีจริงนะแต่หลายคนบางทีไม่เชื่อนะครับว่าจริงเหรอ นะครับจริงเหรอได้ทั้งๆที่ว่าการกลับไปสู่ความเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีทุกวัน มีทุกวี่ทุกวันนะครับ เวลาตายจริงๆแล้วเรานี่ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือบัตรคิวเรายิบแล้วว่างๆนะครับบัตรคิวเรายิบทุกคน
ครับ
ว่างๆยิบแล้วผม
รู้แล้ว ว่าวันไหน
ครับ
แต่ว่าตัวคนที่อยู่ในที่เดินอยู่ไม่รู้
ไม่รู้ครับตอนนี้ยิบทุกคนแล้วนะครับ
อัลลอฮ์รู้แล้ว
พระองค์รู้แล้วนะครับว่าเราคนนี้จะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ วันไหนที่พระองค์ไม่รู้เพราะพระองค์จะให้เราเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลา นะครับถ้าให้เราไม่ประมาทเลินเล่อ นะครับเพราะวันนี้ถ้าเรารู้ผมถ้าผมรู้ว่าผมจะต้องตายวันที่เท่านั้นแสดงว่าตั้งแต่นั้นผมจะไม่ทำอะไรเลยผมมุ่งแต่เรื่องของคุณงามความดีทั้งหมดแต่วันนี้พระองค์ไม่ให้รู้ นะครับฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นได้ว่าคนที่ตายแบบกระทันหันมากมายในสังคม
ครับ
นะครับมากมายนะ เราหะดีษหนึ่งนะครับของท่านนบีบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ มนุษย์ ทำบาปกันอย่างเปิดเผยในโลกดุนยานี้พระองค์จะให้มนุษย์นั้นตายแบบกระทันหันมากขึ้น นะครับเพราะณวันนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าคนตายกระทันหันมาก นะครับโดย
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุนะครับตายแบบ อะไรเป็นลม
เป็นลม
ครับ นะ เส้นเลือดในสมองมั่งเส้นเลือดในหัวใจมั่งนะครับได้แบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะครับสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวและก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราทำความดีเอาไว้
เอาไว้ครับ
เป็นเสบียงเป็นกับข้าวถ้าพูดกันเล่นกันง่ายๆเนาะ
เป็นเสบียงให้กับเรา ครับ
มันก็สามารถช่วยเราได้ใน วันอาคิเราะห์
วันอาคิเราะห์อันนี้แน่นอนชัดเจนเลยครับเป็นเสบียงเหมือนกับเรายกตัวอย่างยังไงเราจะเดินทางไปสักที่หนึ่งบางๆนะครับยกตัวอย่างเช่นมุสลิมเวลาถึงฤดูกาลฮัจญ์เขาจะไปเดินทางไปฮัจญ์สิ่งที่เขาจะต้องเตรียมมากมายนะครับเปล่าเดียวไม่พอบางว่าผมสังเกตแลพี่น้องของผมที่ไปมักกะนะครับ
ครับ อืม
นะเปล่าเดียวไม่พอเขาต้องทำ1 2 3 4 5เปล่านั่นคือเสบียงที่เขาจะพาไปที่นครมักกะเพื่อไปเตรียมพร้อม นะครับแม้กระทั่งถ้าพี่น้องซ้ำจังหวัดก็คือน้ำบูดูเขาก็พาไป
อืมอืม
นะครับแม้กระทั่งอะไรล่ะอาหารที่ว่าที่หนูไม่มีเขาก็เตรียมไป
อืม
นะครับถ้าเตรียมมากแสดงว่าเขาสามารถอยู่ได้นานอยู่ได้หลายวันและเพียงพอสำหรับเขาฉะนั้นวันนี้เช่นเดียวกันการที่เราจะเดินทางไปสู่อีกโลกหนึ่งนั้นนะครับไปรู้ในกูโบไปสู่อาคิเราะห์นั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเตรียมเสบียงให้มากมากเท่าได้ดีที่สุดเลย นะครับเพื่อเอา
เสบียงก็คือความดี
ความดีกับความดีทั้งหมด
ไม่ใช่น้ำบูดู
ไม่ใช่ <laughs> ไอ้นั่น
เป็นการเปรียบเทียบ
เป็นเรื่องเปรียบเทียบนะครับน่า
เดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าใจผิด เห็นบางบ่าวก็อาจารย์ฟาเดียวแรงเรื่องเสบียง
ครับ
กูไปหาเธอนำบูดูมาเก็บเอาไว้ว่ากูไปหาเคยมาไว้ว่ากูไปหาปลาเอาไว้ว่า ไอ้นั่นคือการเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบนะครับฉะนั้นในการคนครองธรรมเนี่ยชีวิตหลังความตายเนี่ยนะครับ การที่เราจะเสบียงได้ดีที่สุดก็คือต้องอยู่ในนี้แหละในการครองธรรมครองตนครองธรรมเพราะนโยบายของรัฐผมเลยมันมีครองตนครองคนครองงาน
อืม ครับ
นะครับจริงๆแล้วต้องครองธรรมครองตนกับครองธรรมผมมองว่าคืออันเดียวกัน นะครับครองตนก็คือ
อืม
ต้องอยู่ในธรรมต้องอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมธรรมทั้งหลายที่ว่า
อืม
นะครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จและก็เป็นบุคคลที่อะไรล่ะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอพระทัย
อืม
นะครับ
ก็คือเป็นสิ่งที่ดี
เป็นสิ่งที่ดี
เป็นสิ่งที่งามเป็นสิ่งที่สวยเป็นสิ่งที่ สมควรทำ
สมควรอย่างยิ่งสมควรอย่างยิ่งที่จะเขาเรียกว่า
สมควรทำ
มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาตัวเองจริงๆแล้วเรานี่ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะไปสู่จุดตรงนั้นเมื่อผมบอกเรื่องนี้ปั้นดินให้เป็นดาวนะครับวันนี้เราอาจจะไม่สมบูรณ์แต่ว่าเราจะต้องพัฒนาไป นะครับพัฒนาไปเมื่อเราทำข้อสอบนะครับวันนี้เราทำอาจจะถูกไม่หมดแต่สักวันหนึ่งเราก็ต้องตั้งใจทำนะครับเพื่อให้ข้อสอบเหล่านี้ได้ถูกหมด
ครับ ครับ
นะครับตั้งใจนะตั้งใจเป็นแค่บททดสอบพระองค์ทรงมาเพื่อทดสอบเรา
คือชีวิตของคนเราที่ว่าเราเห็นอยู่ตอนนี้50 60 70 80นี่คือบททดสอบเท่านั้นใช่ไหม
ครับครับ บททดสอบครับบางคนพระองค์ให้50บางคนนานสักนิดอาจจะ80 7 90 100 ปี
อืม
นะครับ เผื่อเป็นบททดสอบนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราอยู่นานแต่ว่าเราไม่ได้ทำคุณงามความดีเลยก็ถือว่าขาดทุนแล้วบ้าง
ก็ต้องทำกำไรโดยการสร้าง
ต้องทำกำไรมัน
ความดี
ครับจริงๆแล้วพระองค์ให้อายุนี่เป็นโปรโมชั่นแล้วสำหรับเรา เป็นโปรโมชั่นแล้วแต่ว่าวันนี้ถ้าหากว่าเราใช้ในหนทางที่เป็นบวกนะครับในหนทางที่ดีช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตสำหรับเราเพราะศาสดาเองพระองค์ให้แก่63ฉะนั้นคนที่เหลือกว่า63นี่ถือว่าเป็นกำไรเป็นโปรโมชั่นที่พระองค์ให้ นะครับฉะนั้นโปรโมชั่นตรงนี้ทำอย่างไรให้เราให้เกิดกำไรให้ได้มากที่สุด นะครับอย่าให้ขาดทุน นะอินนัลลอฮะชตารอมินัลมุมินีนะอัมฟุซะฮุมพระองค์ว่าแต่จริงพระองค์ได้ซื้อถึงทะเลในหลักไวยากรณ์ภาษาอาหรับบังบ่าวอิชตารอแปลว่าซื้อแล้วเป็นการกระทำที่ผ่านพ้นมาแล้ว นะครับพระองค์ได้ซื้อแล้วซื้อใครล่ะ ซื้อมนุษย์นี่ อัมฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุมตัวของเขาทรัพย์สมบัติของเขาบิอันนะละฮุมุลญันนะห์ด้วยกับส่วนสวรรค์ของพระองค์เราจริงๆแล้วพระองค์ซื้อแล้ว นะครับซื้อด้วยกับส่วนสวรรค์ฉะนั้นเราอยากให้ทุกๆนะครับแสดง ให้แพงเข้าไว้
คำว่าแพงเข้าไว้คือต้องคุณความดีของเรา
ความดีมาเข้าไว้ครับผมไม่นั้นเราจะเป็นผู้ที่ขาดทุนที่สุดพระองค์ซื้อแล้วพระองค์เอาลบตอนนี้ล่ะ ตอนนี้พระองค์ซื้อแล้วแต่พระองค์ให้เราเหมือนกับว่าดูแลทรัพย์สินส่วนพระองค์อยู่ พระองค์จะเอาลบตอนที่เรากลับไปสู่ความเมตตาของพระองค์หลังจากที่เราลบไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ วันที่เราตายพระองค์เอาลบหมดเลย นะครับฉะนั้นวันนี้เราจะต้องดูแลสิ่งเหล่านี้ให้ดีสมกับที่พระองค์ได้เซ็นสัญญาได้ทำ MOU กับเราเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
นะครับ
นี่คือของดีครับวันนี้ผมมาในพื้นที่ของสตูล อาจารย์ได้กว้างแล้วได้เล้งกันแล้วท่านผู้ชม
ครับ
ได้ประโยชน์มากมายเลย
อัลฮัมดุลิลละห์
วันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ ฟาดิล มาลีนี ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของศาสนาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ ความดีในสังคมในพื้นที่ของสตูล ลาไปก่อนครับอาจารย์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์